พี่น้องครับ พี่น้องที่อยากได้ข้อตานะครับ ที่สั่งข้อตากับสวนลุงชวนนะครับ ตอนนี้มีพี่น้องที่รับข้อตาไปนะครับ ส่งข่าวกลับมาว่าอยากได้แบบนี้ อัตรารอดมันสิสูงนะครับ ส่วนแบบนี้ก็ยังมีสั่งอยู่ ก็ยังขายอยู่นะครับ แต่ว่าลุงชวนก็เลยเห็นว่ามันมีข้อแตกต่าง มีข้อเปรียบเทียบ ก็เลยนำเสนอพี่น้องนะครับ แบบนี้คือข้อตาละ 3 บาท แต่ว่าให้ลูกค้าเสียค่าส่งเองนะครับ เพราะว่ามันหนักครับ ช่วงป่องมันบ่ได้ตัดออก แต่แบบนี้ 4 บาท แบบนี้ยัง 4 บาทอยู่นะครับ 4 บาทส่งฟรีนะครับ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจอยากสั่งเป็นข้อตา ให้พิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้องที่สั่งไปแล้วบอกว่าอันนี้อัตรารอดสูงกว่านะครับ เพิ่นว่าจั่งซั้น จั่งซี้อัตรารอดมันน้อย เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ อันนี้ลุงชวนก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าลุงชวนบ่มีประสบการณ์ ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆ กับพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ อันนี้ 3 บาท แต่ว่าเสียค่าส่งเองนะครับ อันนี้ 4 บาทส่งฟรีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ตามคำเรียกร้องครับ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ อยากเห็นคลิปตอนลุงชวนปลูกนะครับ มื้อนี้ลุงชวนก็ได้มาปลูกมุมหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอาอ้อยขอนแก่นออกก็เลยมาทำการคัดสายพันธุ์เบิ่งนะครับ ว่าเอาลูกอ้อยนะครับ นี่คือลูกอ้อยนะครับ นี่ลูกอ้อย เอาลูกอ้อยมาแยกปลูกเบิ่งนะครับ นี่ลูกอ้อยที่มันเกิดมาทีหลังนะครับ วิธีการปลูกอะชักร่องให้เลิกอย่างลุงชวนว่านะครับ นี่รถไถลุงชวนมันคันน้อยนะครับก็ชักร่องให้เลิก ก็ใส่ปุ๋ยพอประมาณจั่งซี้แหละครับ คืออ้อยทั่วไปครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งบ่ครับ สิวางเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อนนะครับ ท่อนสองตา สามตา ความห่างให้มันเป็นกอนะครับ บัดนี้มันจะขึ้นเป็นกอนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยถือโอกาสนะครับ ได้เอาโอกาสที่ว่าบ่ต้องได้หดน้ำนะครับ ปลูก ร่องก็ประมาณเมตร 50 อะครับพี่น้อง เมตร 50 เพราะว่าผานสี่เนาะ ลุงชวนเอาผานสี่ยกนะครับ ก็มีมุมเดียวเนี่ยครับ มุมไฮ่มุมเดียวนี่ครับ ก็ที่ได้ปลูกยักษ์เขียวไว้ให้พี่น้องได้ชม ถ้าเกิดมันดีปีหน้านะครับ ก็ค่อยว่ากัน ค่อยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ การปลูกอ้อยนะครับ ก็ที่ได้ถมนะครับ พอปลูกแล้วก็เอาจกถมเถอะครับ อันนี้คือเฮ็ดแบบหน่อยๆ นะครับ เอาจกถมจกหยังนี่ เฮ็ดแบบหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบหลายๆ ก็ต้องใช้เครื่องจักรซอยนะครับ วางให้มีช่องไฟครับ ที่เกิดเป็นกอเป็นกอนะครับ การถมของลุงชวนนะครับ นี่คืออ้อยฝนตกนะครับ บ่แม่นอ้อยหดน้ำนะครับ กะที่พวกดินถมพอให้มันมิด พอให้มันมิดนี่แหละครับเนี่ย พอให้มันมิด พอให้มันมิดล้ำแค่นี้แหละครับพี่น้อง วันนี้ถ้าฝนตกมามันก็ที่นั่นพอดี ถ้าฝนบ่ตกเขาก็สิเอาน้ำมาราดครับ ถมแค่นี้เองครับ ถมให้มันมิดเหง้านะครับ ให้มันมิด บ่ต้องให้มันลึกนะครับ รักษาร่องมันไว้ ถ้าเกิดเฮาได้ราดน้ำนะครับ ปล่อยน้ำเข้าร่องเลย แต่พอมันขึ้นแล้ว เฮาก็จั่งเอารถมาเทกกบโคนมันอีกเทื่อนึงนะครับ นี่คือวิธีปลูกของลุงชวนนะครับ ที่ใช้แรงงานคนเราอะ ปลูกจำนวนหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าปลูกจำนวนหลาย เดี๋ยวลุงชวนสิสาธิตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับ FC ท่านที่ขอให้เฮ็ดการปลูกให้เบิ่ง ก็มีส่ำนี้ครับ คอยติดตามว่ามันสิเกิดหน่อใหญ่ส่ำใดนะครับ เดี๋ยวลุงชวนสิเฮ็ดของเจ้าของให้เบิ่งนำ เฮ็ดของลูกค้าให้เบิ่งนำ คลิปนี้บ่ต้องเอาหลายนะครับเนาะ เอาส่ำนี้ก็พอก่อน ที่ได้ไปปลูกอ้อยกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ สบายดีครับ สวัสดีครับ